สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะค่ะ ขอพูดลาวเนาะค่ะ พูดภาษาอีสาน พูดไทยไม่ได้ลิ้นมันแข็งค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีตัวเลขงามๆมาฝากคือเก่าเนาะค่ะ ทางช่องเราไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิดเนาะค่ะ สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สำหรับช่องหวยเล่ายายเรืองวันนี้ก็จะมีการคำนวณหวยค่ะ หวยเลขวิ่งเนาะค่ะ จากสถิติที่เฮาเฮ็ดให้เบิ่งงวดที่แล้วก็มีเข้าเนาะค่ะ งวดวันที่ 16 กันยาที่ผ่านมาเนาะค่ะ ทางเลขวิ่งของเฮาก็ได้คำนวณออกมาก็มีได้5 กับ 6เนาะค่ะ เป็นเลขวิ่ง มันก็มา 46เนาะค่ะ สำหรับงวดก่อนก็ได้ 0 กับ 1 ก็มา 91เนาะค่ะ ส่วนงวดนี้นะคะ เราก็คำนวณออกมาแล้วนะคะ เลขวิ่ง เลขวิ่งของเรางวดนี้จะได้อยู่ 2 ตัวนะคะ วันที่ 1 ตุลาเนาะค่ะ 1 ตุลาก็จะมี 3 กับ 4เนาะค่ะ เลขวิ่ง อันนี้คือมาลุ้นกันเนาะค่ะ วันที่ 1 ตุลาที่สิฮอดเนาะค่ะ อีกบ่กี่มื้อนะคะ สำหรับคลิปนี้ยายเรืองก็สิมาลองจับคู่เบิ่งก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าถึงจะมีการตัดตัวเลขให้น้อยลงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็สิลงให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เฮามีการคำนวณออกมาแล้วเนาะค่ะ ได้ 3 กับ 4 มาตัวหนึ่งเนาะค่ะ มาตัว แต่ยังบ่รู้ว่ามันสิมาบนมาล่างเนาะค่ะ อันนี้คือบ่สามารถคำนวณออกมาได้ว่ามันสิออกบนออกล่างเนาะค่ะ เพราะการซื้อหวยเฮาก็ต้องซื้อบนล่างกลับนำเรียบร้อยเนาะค่ะ กันไว้เนาะค่ะ บางคนซื้อบ่กลับตับแตกเนาะค่ะ สำหรับสูตรของเฮางวดที่แล้วมันออกข้างล่าง 46 เราก็ใช้ 6 6 ตั้งเนาะค่ะ 6 แล้วก็ 7 8 9 0 อันนี้เป็นสูตรของยายเรืองเองเนาะค่ะ เฮ็ดขึ้นมา เป็นคนมักตัวเลข มักคำนวณก็เลยพยายามหาสูตรออกมาจ้ะ งวดนี้ก็มี 3 กับ 4 เนาะค่ะ อันนี้ก็ต้องมาจับตัวเลขออกมานะคะ ความน่าจะเป็นเนาะค่ะ ยายเรืองจับออกมาแล้วก็สิมีหลัก3เนาะค่ะหลัก3ก็จะมี38หลัก3ก็จะมี38 30 31 37 34 32อันนี้ก็หลัก3ก็ครบแล้วนะคะทีนี้เรามาดูหลัก4นะคะ หลัก4ก็จะมี49 41 48 42 40 1 2 3 4 5 1 2 3 4 0 4 2 4 8ครบ49 41โอเค ก็จะได้อยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11หางเนาะค่ะอันนี้ก็ยังบ่มีการตัดตัวเลขเนาะค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปหน้า ใกล้ๆมือเดี๋ยวยายเรืองก็สิมาลงคลิปตัดออกอีกเนาะค่ะให้มันเหลือหน่อยสุดเนาะค่ะ พอเล่นได้เนาะค่ะ สำหรับ FC ทั้งหลายที่เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้กดติดตามในเด้อจ้า ฝากช่องด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเรืองในเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า